เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกครั้งที่กรมการค้าภายในได้ประสานความร่วมมือกับตลาดสี่มุมเมือง ซึ่งเป็นตลาดในความส่งเสริมของกรมการค้าภายใน จัดงานสี่มุมเมืองไทยฟรุตเฟส สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดผลไม้รวมสี่มุมเมือง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ตามนโยบายของนายพิชัยนริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้เร่งดำเนินการขับเคลื่อนภายใต้มาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี หกแปด โดยการช่วยเหลือดูแลชาวสวนเกษตรกรทั้งทางด้านผลผลิตให้มีตลาดรองรับและทางด้านราคาให้เกิดการเสถียรภาพที่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเชื่อมโยงผลไม้ไทยของภาคตะวันออกจากเกษตรกรถึงผู้ค้าและส่งตรงจากสวนผู้บริโภคได้เลือกซื้อ ทางนี้ทางกรมการค้าภายในต้องขอขอบคุณสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรกรไทยและตลาดสี่มุมเมืองที่ให้ความร่วมมือกับกรมการค้าภายในในการสนับสนุนพื้นที่และกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีอีกด้วยละค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ภาพรวมในการบริหารจัดการผลไม้ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ในปีนี้นะครับ เนื่องด้วยนะครับปีนี้เป็นปีที่เรามีผลผลิตผลไม้นะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆตัว บางตัวก็เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ตลอดช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมานะครับกรมการค้าภายในได้เข้าไปช่วยดูดซับเชื่อมโยงและดึงผลผลิตออกจาก แหล่งผลิตไปยังแหล่งต่างๆนะครับ โดยความร่วมมือกับพันธมิตรในหลายๆภาคส่วน เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมนะครับ เรามีการทำงานร่วมกับห้างสรรพสินค้านะครับ ที่เป็นห้างใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเดอะมอลล์ก็ดีนะครับ เ, เรื่องของ เอ็มโพเรียม นะครับ เรื่องของ ทางเซ็นทรัลนะครับ ในการที่จะดูดซับนะครับ เป็นผลไม้ระดับเกรดพรีเมียมออกไปก่อนในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการดูดซับนะครับ ผ่านกลไกของพาณิชย์จังหวัดนะครับ ในการที่ดึงเอาผลไม้จากภาคตะวันออกกระจายไปยังจังหวัดต่างๆ ร่วมกับห้างท้องถิ่น ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับ ในช่วงที่ระหว่างนั้นที่เรายังรอเรื่องของการส่งออกนะครับ ไปยังประเทศจีนนะครับ หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้คิกออฟโครงการไทยฟรุตเฟสติวัลนะครับ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับ เราได้มีการทำงานร่วม กันอย่างต่อเนื่องกับพันธมิตรอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์ก็ดีนะครับ สมาคมธนาคาร สภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้า และผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีการดึงนะครับ เอาผลผลิตนะครับ ไปร่วมกับทาง สมาคมค้าสดค้าปลีกรวมไปถึงสมาคมตลาดกลางด้วยนี่วันนี้ก็คือหนึ่งในกิจกรรมที่เราร่วมกับทางกลุ่มสมาคมตลาดกลางทั้ง สิบสาม จุดนะครับดังนั้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีการดึงออกไปทางผ่านโครงการธงฟ้านะครับเอาไปยังกิจกรรมร้านธงฟ้าต่างๆนะครับทั่วประเทศนะฮะและปีนี้ในส่วนของมะม่วงแฟนซีเราก็ได้ทำงานร่วมกับทางปั๊มน้ำมันใหญ่ๆสี่แห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปตท พี ที บางจากแล้วก็ซัสโก้นะครับดึงผลผลิตไปไม่ต่ำกว่า สองพัน ตันนะครับในการแจกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนี่ก็คือกิจกรรมนะฮะและที่สำคัญปีนี้เรามีการทำงานร่วมกับ บริษัท หรือว่าเรียกเราเรียกเรียกว่าตู้เต่าบินนะครับในการที่จะเอาดึงเอามะม่วงนะครับไปทำเป็นมะม่วงปั่นนะครับใส่ในตู้ปั่นนะครับแล้วก็ยังมี กิจกรรมที่เรากำลังจะ ทำงานร่วมกันแล้วก็จะคิกออฟภายในสัปดาห์หน้าก็คือทำงานร่วมกับทาง แอร์เอเชียด้วยนะครับซึ่งต้องขอเรียนภาพรวมว่าณวันนี้นะครับจากการทำงานอย่างเข้มข้นร่วมกันระหว่างกรมการค้าภายในกับพันธมิตรต่างๆวันนี้นะครับภาพรวมของผลผลิต ผลไม้ในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับก็เรียกว่าได้ออกมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งช่วงเดือนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของผลไม้ภาคตะวันออกคิดว่าเมื่อตอนสิ้นสุดของเอ่อเดือนนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีช่วงพักสักประมาณสิบกว่าวันแล้วก็จะเริ่มกิจกรรมของผลไม้ในภาคใต้ต่อไปนะครับดังนั้นก็จะเรียนในภาพรวมว่า ภาพรวมของ การบริหารจัดการผลไม้ภาคตะวันออกปีนี้นะครับต้องเรียนว่าด้วยผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อรวมกับ แม้ว่าค่าเฉลี่ยต่อกิโลต่อตันอาจจะไม่สูงเท่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากผลผลิตน้อยแต่ในภาพรวมผมถือว่านี่ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนครับ ตอนนี้เราได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับกับทางภาคเหนือทั้งเชียงใหม่ลำพูนนะครับในเรื่องของการกระจายผลสดนะครับในเรื่องของการผลักดันไปสู่ตลาดส่งออกโดยเฉพาะตลาดใหม่อย่างเช่นอินเดียนะครับในการที่จะกระจาย ผลผลิตลำไยนอกเหนือจากการที่เราพึ่งตลาดเดิมก็คือจีนมาโดยตลอดนั่นคือส่วนหนึ่งแต่หลังจากนั้นนะครับเราเตรียมแผนนะครับในการเตรียมในเรื่องของการชะลอผลผลิตร่วมกับทาง สมาคมแช่เย็นแช่แข็งนะครับในการที่จะชะลอผลผลิตให้ มีอายุ ยาวขึ้นนะครับแล้วก็แผนที่สามก็คือในเรื่องของการเชื่อมโยงต่างๆรวมไปถึงถ้าปลายฤดูยังมีผลผลิตเยอะอยู่เรามีแผนในเรื่องของการแปรรูปนะครับเป็นลำไยอบแห้งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยวางแผนไว้แล้วเช่นเดียวกันกับทางผลไม้จากภาคใต้นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็รับทราบว่ามีผลไม้ที่ เยอะเช่นเดียวกันนะครับเรามีแผนรองรับอยู่นะครับในการที่ร่วมมือกับทางพันธมิตรต่างๆของเรานะครับรวมไปถึงการผลักดันและ มองไปถึงเรื่องของการที่จะแกะเนื้อออกมาทำเป็นในลักษณะของการแช่เย็นแช่แข็งส่งไปในยังตลาดยุโรปนะครับแล้วก็ตลาดที่มีคนเอเชียอยู่ในต่างประเทศต่อไปครับ ครับส่วนข้าวนาปีนะครับที่กำลังจะถึง ที่ตอนนี้เริ่มมีการ กำลังจะปลูกกันแล้วเนี่ยนะครับบางบางพื้นที่ก็เริ่มปลูกไปบ้างแล้วนะครับในวันที่สิบหกนี้นะครับทางนบข.ก็จะมีการประชุมนะครับมีมาตรการสำคัญนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องด้านการลดต้นทุนการผลิตให้แก่พี่น้องเอ่อเกษตรกรนะครับโดยมีกลไกที่เราทำการบ้านร่วมกันกับทางธกสไว้แล้วนะครับแต่ว่าจะมีตัวอะไรบ้างดังนั้นผมขอให้ทาง ที่ประชุม ได้สรุปมติออกมาก่อนนะครับแต่สิ่งที่เราเสนอเนี่ยมีหลายประเด็นนะครับผมส่วนข้าวนาปรังนะครับก็ได้มีการติดตามไปกับทางคณะอนุผลิตนะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรเป็นเจ้าภาพในเรื่องของเอ่อการกำกับดูแลนะครับเชื่อว่าตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรเองก็เร่งดำเนินการอยู่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็น วาระหนึ่งในการที่จะเอาไปพูดคุยเพื่อสรุปนะครับให้ได้ในการประชุมนบข.ครั้งนี้ครับ